กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบที่ part ที่เท่าไหร่ <laughs> ห่างหายกันไปนานมากกับ Find the Marker ครับผมตอนนี้ผู้พัฒนาเขาอัพมาใหม่เพียบเลย 80 กว่าด้ามนะครับ เห็นน้องบอกมาผมก็กดปุ๊บทันทีไม่มีรีรอ ไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มจากจุดนี้ก่อนแกลเลอรี่นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้จริงๆหาไปแล้วหนึ่งด้ามลืมกดอัด โอเคเลี้ยวขวามานะครับ นี่เลยครับผมด้านหน้าเรานะครับ นี่ก็คืออะไร Sculptor Marker อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ทีนี้มาต่อตรงนี้ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับผมโดดขึ้นมาตรงนี้ต้อง obby นะ เพราะว่าถ้าเราจะไต่ชั้นหนังสือไปเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมโดดขึ้นมาตรงนี้ เปิด shift lock ครับผมแล้วก็ปั๊บจากนั้นก็ปื๊บโอ้โหตกเนี่ยเพื่อนๆมันอยู่ด้านบนตรงนี้ โอเค น้องบอกว่ากดวิ่งด้วยพี่ <laughs> ยังว่าอยู่ว่าทำไมมันกระโดดมาไม่ถึงนะครับผมที่ไหนได้ต้องกดวิ่งด้วยนะครับ ได้มาแล้ว Painted Marker ไปต่อด้ามถัดไปกันครับ จริงๆ ผู้พัฒนาเขาไม่ได้อัปเดตแค่ปากกาอย่างเดียวนะครับผมทุกคนอันนี้ต้องกดนะครับผมแล้วก็ยังไง กดแล้วก็ยังไงต่อ เราจะต้องเลือกปากกามันใช่ไหมให้เลือกเป็น Camera Marker อยู่ไหนเอ่ย Camera Marker นี่ไงเจอแล้ว Camera Marker นะครับผม medium นะเพื่อนๆ อยู่อันที่2นะครับ แถวที่ 2 เลยครับผมกดเลือกมาครับ นี่มันก็จะปรากฏแบบนี้นะครับผมโอ้โหน้องน่ารักมากนะครับ โอเคเราก็เก็บมาครับเพื่อนๆ ผู้พัฒนาเขาไม่ได้อัปเดตแค่ marker อย่างเดียวนะครับ สังเกตบริเวณล็อบบี้เห็นไหมคือเขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยอะ่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับผมมาด้ามถัดไปคือต้องไต่ขึ้นไปด้านบน <laughs> แล้วก็เก็บมาอีกหนึ่งครับผม ตอนแรกผมพาน้องเข้ามาหาไปไปมามาเหมือนน้องเขาพาเราหามากกว่านะครับ <laughs> โอเคด้านหลังตรงนี้ทะลุเข้ามาได้นะครับผมได้มาหนึ่งด้ามครับกับ artwork กลับมาที่ล็อบบี้ครับผมมาต่อกันที่โรงงานครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าสี map ผู้พัฒนาเขาน่าจะเกรดใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย มันดูดีขึ้นน่ะ เห็นได้ชัดเจนนะครับผมด้านหลังตรงนี้มีอะไร เมื่อก่อนโรงงานผมจำได้ว่ามีแค่นี้นะครับผมเพิ่มตู้นี้เข้ามา ตู้นี้ก็คืออะไรครับผม ตู้กดขนมทำไงเนี่ย เราจะต้องกดตรงไหนอะผมนั่งรอกันแล้วกันนะครับ <laughs> โน้ตสีเหลืองเหลืองกระดาษสีเหลืองฮะ อ๋อ นี่ไง น้องบอกว่าให้กดตามที่โน้ตบอกนะครับ ก็คือ D3 ก็กดตรงนี้เลย โอเค นี่ก็ <laughs> มันก็จะมีปากกาแบบนี้ เอ้า ผมเก็บไม่ได้เพื่อนๆ โอเค เราต้องรอก่อนนะครับผม แล้วปากกาไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่อยู่นี่ <laughs> โอเค ได้แล้วครับ มาต่อกันที่ภูเขาตรงนี้ครับ ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมครับผม ไป เข้ามาด้านในมันจะมืดหน่อยนะครับผม โอเค วาร์ปเข้ามา เฮ้ย ตรงนี้เราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ด้ามนี้เก็บไปแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับผม เราต้องออกมาครับ มันอยู่หน้าทางเข้า เจ้า marker ค้างคาวครับมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะเมื่อกี้เรา warp เข้ามาแบบนี้นะครับผมเราต้องออกมาก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมตรงนี้นี่อันนี้อันใหม่นะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนโอเคข้างพีระมิดอียิปต์นะครับผม fossil marker ครับอากาศมันร้อนครับเมื่อกี้เรามาผ่อนคลายกับโซน snow นี่ไงเก็บมาเลยครับผมอีกหนึ่งด้ามเพื่อนๆข้างหลังโรงงานตรงนี้เลยนะครับผม road marker ครับข้างหลังโรงงานตรงนี้นะทุกคนน่าจะมากันถูกนะครับเห็นไหมโอเคเห็นแล้วพี่เห็นแล้วอยู่ด้านล่างตรงนี้โดดเก็บเลยครับผม ทำไมเก็บไม่ได้ นี่คือ marker เผ็ดแน่นอนนะครับผมควันออกหูแบบนี้ชัวร์ป้าบเลยด้ามนี้มันจะต้องเก็บยังไงอ่ะ มันจะต้องหาของมาดับความเผ็ดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยว เราจะต้องทำภารกิจนะครับผมทำไงเอ่ย โอ้โหตัวแตก <laughs> ตัวแตกเลยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมว่าเรากระโดดลงไปคือมันจะต้องวิ่งไปด้านหน้าใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่เหมือนจะต้องไปหาน้ำไหมโอเค มาขึ้นมาครับผม แล้วก็มาตรงนี้ ต้องไปลงน้ำผมว่าต้องไปลงน้ำนะครับผมดับความร้อนอะไรแบบนี้นะครับน้ำอยู่ไหนวะน้ำอยู่ไหนนี่เปล่านี่เปล่า marker น้ำนี้ไม่ใช่ด้ามนี้เราเก็บไปแล้วนะครับผม ต้องไปลงน้ำด้านหน้าตรง ไหน อ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเคหน้า shop ครับหน้า shop อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ ผมกดวิ่งเร็วแล้วนะแต่ไปไม่ถึงครับโดดช้าไปหน่อยเอาใหม่เร็วๆน้ำอยู่ด้านหน้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโดด ได้สักทีครับผมสดชื่น แสดงว่าน้องๆเขาเก็บกันได้แล้วนะครับผมด้านบนหลังคาบ้านร้างครับผมอีกหนึ่งด้ามครับเพื่อนๆข้างหลังหอนาฬิกาเลยนะใน shop นี้ผมว่าน่าจะมีเยอะครับเพราะว่าคำใบ้บอกไว้ประมาณ 4-5 ด้ามนะครับผมโอเค เข้ามา ด้ามนี้เราเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนก็เก็บไปแล้วแต่ด้านบนตรงนี้ยังไม่ได้เก็บครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีบันไดล่องหนอยู่นะครับผมต้องดูดีๆนะตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะจางๆหน่อยนะครับผมมองยากนิดนึง obby ขั้นสุดทึบได้อยู่ยังไม่ตกโอ้โหตรงนี้แหละผมว่าตรงนี้ยากสุดเลยนะครับฮึบโอ้ยนั่งไง ยากจริง ไอเราก็เสียนโอ้โห มันติดอะไรวะเนี่ยหวัดดีครับผมด้ามนี้เก็บไปแล้วใช่ไหมโอเคเก็บแล้วโดดมาได้สักทีแล้วก็ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง มันอยู่ใต้หลังคาครับโอเคทุกคนพอเรามาตรงนี้นะครับผมเฮ้ยต้องกระโดดให้โดนเลยนะถ้ากระโดดไม่โดนไม่ได้นะครับผมโอเคได้มาแล้วทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหมเนี่ยมันมีอยู่หลังเดียวโดดๆเลยครับผมโอเคเข้ามาด้านในเลี้ยวขวามา เราก็ต้องกดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไปตักหิมะนะครับผมโอเค เอาที่ตักหิมะมาครับ เพราะว่าตอนนี้หิมะมันปิดทางเข้าบ้านเราหมดเลยเห็นไหม เราจะต้องขึ้นไปชั้น2ครับผมเพื่อหาทางออกอันนี้เก็บไปแล้วนะครับผม ยังไงต่อ ต้องเอามาตักตรงไหน กดตรงไหนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หิมะที่แบบถล่มเข้ามาในบ้านเราใช่ไหม เราจะต้องอ๋อเข้ามาตรงนี้โอเคแล้วก็กดเปิด โอเคเปิดหน้าต่าง แล้วก็โอเค ยังไงครับ กดขุดไป1ขุด2ขุด3ขุด4ขุด5ขุด6ขุด7ขุด8ต้องขุดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้อะผมว่า โอเค ได้ไหม ได้ marker ไหม ผมขุดจน snow หมดแล้วนะครับผมส่วน marker นั้น มาเปล่า เอา ยังมีต่อ <laughs> ยังมีต่อยังไม่หมดยังไม่หมดโอเคต้อง obby ขึ้นมาโอเคได้แล้วนะครับผมวู้ snow shovel marker ครับจำได้เปล่า คำนี้นะครับผมแก้ไขปริศนากระจกเพื่อเปิดประตูเอา marker เราเก็บกันไปแล้วนะครับผมทีนี้มันมีด้ามใหม่ถูกอัปเดตเข้ามาครับผมโอเคนี่เลยง่ายๆนะครับแต่เหมือนน้องบอกว่าตอนแรกประตูมันจะล็อกไว้ไหม คือเราจะต้องไปเอาที่ขุดก่อนนะเพื่อที่จะมาเปิดตรงนี้นะครับผมที่ขุดเนี่ยผมเก็บไปตั้งแต่โอ้โหไม่รู้ว่า part ไหนอะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าพาไปดูจุดกันแล้วกันนะ มาตรงนี้ก่อนนะครับผม พอเข้ามาในถ้ำแล้วใช่ไหมพอเราเข้ามาในถ้ำปุ๊บตรงนี้นะประตูทางเข้า เพื่อนๆก็ตรงขึ้นมาแล้วก็ด้านบนตรงเนี้ยนะครับผมมันน่าจะมีที่ให้เราเก็บอะลองดูนะครับถึงเวลาที่พวกเราจะมาเที่ยวอียิปต์กันแล้วครับผมด้ามนี้ผมเก็บไปแล้วใช่บอกว่า น่าจะใช่แหละผมจำได้นะว่าด้ามเนี้ยผมเก็บไปแล้วเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับอึ๊บโอเค ใช่เก็บไปแล้วนะครับผมในพีระมิดนะแต่ตรงนี้มันลงได้ครับผมมันมีทางลับครับและด้านหน้าเราก็เป็น <laughs> เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะเจอกับดักฟาโรห์แน่เลยเมื่อกี้นะครับผมโอเค ต้องค่อยๆไปนะทุกคน obby มาโอเคถ้ากระโดดไม่แม่นนะครับก็แนะนำให้เอาวิ่งเร็วออกก่อนนะครับผมแล้วโอเคค่อยๆมาแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับอันนี้หยิบได้ไหมเนี่ยไม่ใช่หยิบปุ๊บแล้วตุยปั๊บทันทีนะครับผมไว้ใจได้เปล่า obby งั้นกดเลยก็แล้วกันนะกดเก็บมาเปิดประตูสู่ obby ครับผมไป วิ่งเร็วไหม วิ่งเร็วแหละโอเคเพื่อความ speed อ๋อวิ่งเร็วไม่ได้ถูกจำกัดนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้มันมีเสียงอะไรด้วยไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเอาแต่ หินทับหัว3 2 1ไปครับผมมารอบนี้ผ่านแน่ครับเพื่อนๆผมมั่นใจเพราะก่อนหน้านี้ตุยไปเยอะแล้วนะครับผมน่าจะประมาณ40รอบน่าจะได้ถ้ารอบนี้ก็น่าจะ41นะครับโอ้เสียงมาแต่ไกลเสียงมาแต่ไกลยังไม่ทันไรก็โอเครอบที่41ครับผมรอรับชะตากรรมได้เลย <laughs> อะไรวะ สวยรอบนี้เปิดตัวได้สวยครับผมโอเคได้อยู่ ได้ครับโอ้โหเฮ้ยพลาดไปจังหวะนึงแต่ว่าได้แหละได้แหละจริงๆลอดช่องน่าจะดีกว่าไหม ผมว่าลอดช่องน่าจะเร็วกว่าขึ้นข้างบนหรือเปล่านะครับเฮ้ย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 ปากกาอยู่นั่นนะ <laughs> มันอยู่นั่นนะ เฮ้ยจะผ่านอยู่แล้วอะไรวะ โอเคเนื่องจากว่าเน็ตไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะครับผมถ้าเนี่ยเห็นไหม <laughs> ยืนยังกระตุกเลยนะครับมันก็เลย obby ไม่ผ่านเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมค่อยมาต่อกันกับ part หน้านะครับผมยังเหลืออีกหลายด้ามเลยนะขอติดเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับผมยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ